มาก ทุกสายพันธุ์อ่ะพี่สุจะเป็นคน ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะพี่สุอ่านถูกเนาะบุปผา <laughs> กลัวกลัวจะอ่านผิดอยู่เรื่อยเลย <laughs> เพราะว่าบางที ปกติอ่าเพราะว่าปกติของการทำงานของเราจะต้องทำกันที่ บนหน้าโปรไฟล์ก็คือหน้าฟีดแล้วไม่ได้อะไรประมาณนี้ค่ะก็เลยจะต้องดันให้เราแบบ ลงคลิปยาวด้วยแล้วก็ ไลฟ์สดด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะต้องแบบว่ามาทักทายกันหน้าฟีดอะไรเงี้ยอืมเพราะว่าบางทีบางคนไม่ค่อยโพสต์ภาพนิ่งเราก็จะไม่ค่อยเจอกันหน้าเราแชร์ขึ้นไปตอนไหนทั้งๆที่เราไม่ได้แชร์นะคะระบบเขาแชร์เองหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะคะอืมพอมารู้อีกทีนึงก็คือเพื่อน ผ่านไปผ่านมาก็แวะทักทายกันได้นะคะ ค่ะไลฟ์สดจากประเทศสวีเดนค่ะ ตอนนี้สวีเดนสองทุ่มครึ่งแล้วค่ะด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอบพระคุณทุกๆดวงตานะคะแล้วก็ขอบพระคุณทุกๆการรับชมนะคะค่ะช่วงนี้ระบบของ ด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอบพระคุณทุกๆดวงตานะคะแล้วก็ขอบพระคุณทุกๆการรับชมนะคะค่ะช่วงนี้ระบบของ ก็เลยว่าอ่ะลองดูสิอะไรประมาณนี้ไหนๆเราก็จะเยี่ยมบ้านเพื่อนแล้วก็จะตอบคอมเมนต์เพื่อนด้วยแล้วก็เลยอ่ะจัดไปเลย <laughs> อะไรประมาณนี้
เป็นกำลังใจให้กันวันนี้นะคะค่ะ เดี๋ยวจะพาเข้าบ้านก่อน ถึงบ้านแล้วนะคะ เชื่อมต่อ
นัดกันค่ะแต่สัวล่าไม่ไหวเพราะว่านาทียังไม่เต็มค่ะยังยังต้องสะสมนาทีอยู่นะคะค่ะเลยต้องขึ้นไลฟ์กันต่อ
คือพี่สุนี่มีดวงสมสมพงษ์กันกับเด็กๆนะคะคือพอพี่สุจับโทรศัพท์ขึ้นไม่ว่าจะถ่ายคลิปหรือไลฟ์สดนะ จะมักจะเจอ
บนแพลตฟอร์มของ Facebook เขาอะค่ะอืมก็คือ สองหน้าจอ <laughs> หน้าจอไลฟ์สดกับหน้าจอเยี่ยมบ้านเพื่อน เราจะต้องสังเกตอยู่เรื่อยๆว่ามีอะไรผิดปกติที่หน้าโปรไฟล์เราบ้างอะไรประมาณนี้ค่ะอืมคือเขาเรียกว่าอะไรนะ
ค่ะอืมนี่แหละค่ะวิถีชีวิตของ คนต่างแดนก็จะประมาณนี้ ข้างหน้าก็เป็นที่จอดรถแล้วก็เป็นอ่า
ที่แวะมาทักทายกันค่ะ อืม อ๋อ เปิดไว้ อ๋อ โอเคค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ อ่าทำ รอบเย็นสองชั่วโมงค่ะ เป็นปัญหาเลยค่ะ <laughs> สตอรี่มีปัญหาเลยก็เลยต้องลบสตอรี่ตัวนั้นทิ้งก่อน ตอนแรกพี่สุเข้าใจว่าอืมเป็นเพราะว่าพี่สุชอบไปตัดเอา ท่อนอ่าท่อนฮุกของไลฟ์สดลงคลิป ด้วยนะคะค่ะวันนี้พี่สุก็ขึ้นผิดเวลาอีก <laughs> ขึ้นขึ้นช้ากว่าปกติอีกแล้วค่ะเนื่อง เพราะว่า วันนี้ขึ้นช้าจริงๆค่ะ ปกติแล้วก็จะขึ้นช่วงเช้าช่วงเที่ยงอะไรประมาณนี้ค่ะดีค่ะคุณบุภากำลังรับชมยินดีต้อนรับคุณบุภานะคะขอบคุณนะคะคุณบุภาที่แวะมาทักทายกัน ขอบพระคุณหัวใจรัวๆยินดีต้อนรับค่ะ ขอบคุณค่ะที่แวะมานะคะ ทักทายกันได้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นช่วงไอ้นี่เขาแล้วเนาะเป็นช่วง ฤดูกาลของเขาเราก็ต้องตามฤดูกาลเขา
โรงเรียนหรือว่าอาจจะเป็น เขาเรียกอะไรอะสมาคมอะไรต่างๆหรือห้างร้านบริษัทอะไรประมาณนี้ค่ะ